จริงนะ คนที่ว่าเขาเรียกว่าผู้เจ้ายี่หรือมันเป็นหัวหน้าบ้านเขาเรียกผู้เจ้ายี่ ผมมันรู้หมดจิตคนอื่นนะไม่ใช่เล่นๆนะ แล้วมันเห็นด้วยหมูมากินสวนมัน มันกำหนดไฟเผาหมูรากแตกออกวิ่งไปท่านเลยบอกเฮ้ยอย่าไปเผาเขางั้นทีว่า ก็มันมากินเผือกกินมันเขามันเห็นตัวมันเลยนะ เก่งดีนะคนนี้ผู้เจ้ายี่ นี่แหละที่นี่ไอ้พวกนั้น เลยลงกันหมดทั้งบ้านเลยนะที่แรกเขาว่าท่านเป็นเสือเย็น เขาว่าเป็นเสือเย็นเขาจัดคนมาดูท่าน วันละ3 คน 4 คน ดูเขาไม่ว่าละเขาเยินดูก็ จอมโง่มาดูจอมปราชญ์ว่านี่นะ หลวงปู่มั่นท่านเป็นจอมปราชญ์พวกนั้นเป็นจอมโง่แล้วมาดูก็มาดูเถอะมองเขาจัดกันมาดู ว่าเสือเย็นว่าเป็นภัยต่อบ้านเขาเขาไม่ไว้ใจ ให้ไปดูอยู่เรื่อยๆจัดคนมาดูแล้วมาก็มาเถย ท่านก็เฉยท่านจะไม่สนใจละ ท่านจะเดินจงกรมท่านก็เดิน เขาไม่ได้จัดอะไรให้ละเขาถือว่าท่านเป็นภัย ที่นี่เวลาหลายวันเข้าหลายวันเข้าไปยังไงไปตรวจ ดูเสือเย็นเป็นยังไง คนหนึ่งมันคงจะรำคาญ โอ้ยท่านจะเป็นอะไรจะว่างั้นนะ ท่านก็เดินเฉยเราไปท่านไม่สนใจอะไรเสือเย็นอะไรจะเป็นอย่างนั้นคำว่าเสือเย็นคือเป็นภัยต่อบ้านเมือง คนเป็นภัยต่อบ้านทำไมเขาจะเป็นอย่างนั้น ดีไม่ดีเขาก็รู้นรกอยู่นะดีไม่ดีพวกเราจะตกนรกนะไปดูท่านหนักเข้าหนักเข้าให้ไปถามท่านที่ท่านเดินอยู่นั่นน่ะท่านเดินอะไรหรือท่านนั่งหลับตาอยู่อย่างนั้นน่ะ คือท่านไม่สนใจกับใคร แล้วไปดูที่ท่านไปถามดูที่ท่านนั่งหลับตาเพราะอะไรท่านเดินจงกรมเพราะอะไรนั่นแหละถึงได้ความมาว่าแล้วตุเจ้าเดินหาอะไรเนี่ยโอ้ยพุทโธหายถ้าขึ้นแล้วนั่นเห็นไหมจอมปราชญ์ขึ้นแล้วหาพุทโธ เอาหาช่วยได้ไหมได้ท่านก็บอกเอาหาเลยนะพุทโธอยู่ที่ไหนให้นึกพุทโธพุทโธอย่างนี้นะพุทโธจะปรากฏขึ้นที่นี่นั่นเห็นไหมล่ะนั่นล่ะ ผู้เจ้ายี่คนนี้ล่ะเวลามันรู้มันรู้จริงๆมันเห็นหมดไม่เห็นหลวงปู่มั่นโอ้โธ มันไม่ใช่ธรรมดาวะนั่นจิตท่านสว่างครอบโลกธาตุมันเสือเย็นอะไรอย่างนี้พวกเราตกนรกหมดนั่นนี่นะมันมาบอกหมู่เพื่อน เป็นกรรมหนักมากนะเนี่ยนี่จิตท่านครอบโลกธาตุสว่างไสวหมดเสือเย็นอะไรจะเป็นอย่างนั้น ต้องไปขอโทษท่านนะไม่ได้นะว่า แล้วก็เขาก็ มาหาท่านจะว่าพุทโธหายแล้วบอกให้พุทโธพุทโธผู้นี้มันรู้แล้วมันก็สอนหมู่เพื่อนลงหมดบ้านเลย นั่นเป็นอย่างนั้นนะ เสือเย็น